สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาย้ายกระถางต้นมะกรูดกันค่ะ หลังจากที่ปลูกมาแล้วหนึ่งปีนะ ตอนนี้รากก็ทะลุก้นกระถางแล้วนะคะ กระถางเขียว ก็เลยจะเปลี่ยนมา ใช้กระถางสีน้ำตาลนะคะ ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะ เดี๋ยววันนี้เราก็มาเปลี่ยนกระถางแล้วก็เปลี่ยนดินให้กับต้นมะกรูดกันค่ะอ้อต้นมะกรูดต้นนี้นะคะ เป็น ต้นมะกรูดที่ได้จากการปักชำนะคะ อายุประมาณสามปีค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือย้าย กระถางมะกรูดกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะเอาดินลงกระถางก่อนสักครึ่งหนึ่งนะคะ ดินที่ใช้ปลูกมะกรูดนี้นะคะครูแอดมินแนะนำให้ซื้อดินที่ปลูกต้นไม้ยืนต้นนะคะ พวก ดินที่ใช้ปลูก มะนาวโดยเฉพาะนะคะ ปลูกพืชยืนต้นนะคะ อย่างเช่นพวก อะไรอะซากุรัมโบซากุรัมโบภาษาไทยเรียกว่าอะไรอะ <laughs> เชอรี่นะคะ พวกเชอรี่ เดี๋ยวแอดมินจะเอารูปให้ดูนะ ดินพวกนี้ค่ะ ดินที่ใช้ปลูกมะนาวโดยเฉพาะ ดินที่ใช้ปลูกต้นไม้นะคะ ไม่แนะนำให้ใช้ดินที่ปลูกพวกดอกไม้นะคะ เพราะว่า ปุ๋ยแล้วก็วัสดุปลูกจะไม่เหมือนกันนะคะ พวกมะกรูดมะนาวเนี่ยเขาจะชอบ อวัสดุปลูกที่แบบว่ามีมีดินผสมอยู่เยอะอะค่ะ ดังนั้นเราควรที่จะเลือกอดินปลูกเนี่ยให้เป็นดินปลูกสำหรับต้นไม้โดยเฉพาะนะคะ โดยเฉพาะหรือถ้าใครซื้อดินสำหรับปลูกมะนาวโดยเฉพาะได้ก็ยิ่งดีนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาดินลงกระถางค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ปุ๋ยมะนาวนะคะ เนี่ยเป็นปุ๋ยสำหรับองุ่น แล้วก็ พีช แล้วก็พวกส้มนะคะ แล้วก็จะใส่ลงไป หาซื้อได้ตามจอยฟูนะคะ เป็น เป็นปุ๋ยชีวภาพอัดเม็ดนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ปุ๋ยเคมี รากเขาถึงก้นกระถางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาพวก แกะเอาพวกหินตรงนี้ออกก่อนนะ เอาละตอนนี้แอดมินก็แกะหินนะคะ หินเบานะ ออกจากก้นกระถางแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดมินก็จะย้ายต้นมะกรูดของเรานะคะ ใส่กระถางอีกกระถางหนึ่งที่เราเตรียมไว้นะคะ เอาละค่ะ จากนั้นเราก็จะเอาน้ำมาลดนะคะ